สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ชวนชื่นซิตี้ วัชรพลรามอินทรา เป็นโครงการบ้านเดี่ยวพร้อมอยู่นะคะ โครงการนี้นะคะจะตั้งอยู่ในซอยคู้บอน ยี่สิบเจ็ด ค่ะ เป็นทำเลที่มีความสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ สามารถเดินทางเข้าออกโครงการได้อย่างสะดวกนะคะ และยังใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนถึงสองเส้นทางหลักด้วยกันค่ะ หลังนี้นะคะถือว่าเป็นบ้านเดี่ยวในฝันพร้อมสวนสวยเลยค่ะ มีเนื้อที่ดินนะคะ หกสิบสองจุดเก้า ตารางวาค่ะ เป็นหลังมุมด้วยนะคะ และในส่วนของพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านนะคะ ก็ให้มาถึง หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตารางเมตรค่ะ หน้าบ้านหันทิศใต้นะคะ ภายในบ้านนะคะ ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์บางส่วนนะคะ ก็เรื่องเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็จะคุยเป็นชิ้น by ชิ้นได้นะคะ จุดเด่นของบ้านหลังนี้นะคะ ต้องบอกว่ามีห้องนอนชั้นล่างค่ะ ตอบโจทย์สำหรับบ้านที่มีผู้สูงอายุนะคะ หรือว่ารองรับผู้สูงอายุในอนาคตค่ะ หลังนี้นะคะ รอบบ้านนะคะ ก็ยังทำเป็นในพื้นที่เดินได้นะคะ รอบบ้านเลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ บ้านเดี่ยวชวนชื่นซิตี้ วัชรพลรามอินทรา ใกล้ทางด่วน ใกล้รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะคะ แล้วก็หมู่บ้านนี้นะคะ สามารถเข้าออกได้สองเส้นทางเฉพาะลูกบ้านนะคะ ก็คือทางวัชรพล แล้วก็ทางคู้บอนรามอินทราค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ บ้านเดี่ยวหลังมุมราคาพิเศษนะคะ สามารถติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรด้านบนได้เลยนะคะ ทักมาปรึกษากันก่อนได้นะคะ โบยินดีให้บริการค่ะ